อ้าวอัดเปิด ยกเข่าไป V back chassé ครับ lock back lock back อ้าวมา grapevine ชุดสอง leg curl ไปสองอย่าพลาดเตะ เดินขึ้นมาแล้วย่อ ย่อ step นี้อ่าแบบนี้ชุดสามเดินขึ้นยกเข่าสาม grapevine ลงไป baby เดินโซซ่านี่แบบนี้ baby ไป ทัดขึ้นไป ยกเข่าลง วี ไป ไป lock back แหมครูมาเต้นข้างล่างหน่อยแหมทำเป็นลืมท่า grapevine ไป leg ไป ย่ำ ย่อลง step เดิน เดินยกเข่า grapevine ลงไป baby หมุนกลับมาโซซ่า baby อ่ะอย่าเกาหัวทัดขึ้น เดินยกเข่าลง นี่ chassé chassé lock back ดีครับ grapevine ไป ดีครับไป leg curl หมุนหนึ่งเตะขวาย่ำแล้วย่อ ย่อ step นี่คราวนี้ไปเอง เดินขึ้น grapevine ระวังเหยียบเพื่อนครับ ไป baby ไป ทัดขึ้นไปเอง เดิน พี่ตุ๊กบอกโอ้โหเวลาถอยนี่ อ่ะไปไหมไป ย่อ step เดิน ยก ไป baby reverse โซซ่า จะย่ออย่างเดียวเลยสายย่อมาเอง ทัดขึ้นหนึ่งสองเบิ้ล ยกเข่าหมุนลอก วี chassé อย่าผิดทาง lock back grapevine L back leg curl เตะ ย่ำ ย่อ step เดินขึ้น ยกเข่าสาม ขาซ้ายขึ้นไป baby ขวายับโซซ่า baby ซ้าย ไปไหม ทัด forward เบิ้ล ยกเข่าสอง V back chassé chassé lock back อย่าพึ่งเซอย่าพึ่งเซ grapevine L back leg curl สอง เตะขวา ย่ สเต็ป เดินขึ้น ไป grapevine baby ซ้ายเดินขึ้นมาเซาซา เอลเอลเอล baby อ้าววาดเนี่ยหมุนได้หมุนทับ เดินรอบนี้หมุนได้หมุนยกเข่า turn วี chassé chassé lock back lock back grapevine เด็กครับไป เล็กค่ะเตะ หมุน ย่อสเต็ปไป เดินขึ้น เดินยกเข่า เตะไป หมุน เซซ่า baby